ครับพี่ดาบดำครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ซ้อมมานานหรือยังเนี่ยไฟเนี่ย
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ตอนที่ได้เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็
เปิดหน้าท้องให้ดูหน่อย ให้แฟนคลับเขาได้เห็นเนื้อตัวหน่อยเปี้ย
ประมาณ 90% ได้ครับ
90 อีก10อ่ะ
ครับ อีก10ก็อีก2 วันก็
ก็ได้จะเต็มร้อย
ครับผม
ไฟนี้เนี่ย เริ่มซ้อมมาได้2 อาทิตย์ประมาณ14 วัน
ครับ
ต้องปกติเราซ้อมปกติเนี่ยต้องซ้อมกี่วันชกไฟหนึ่งอ่ะ
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์อ๋อก็น่าจะพอดี
ได้พอดีครับ
ร่างกายก็ 90% ละ
ครับผมครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมของเรามีใครบ้าง
มีพวกปาฏิหาริย์แล้วก็มีแต่พวกสูงๆครับ
มาเยอะๆนะสูงๆหลายคนเลย
ครับผมครับ ครับ
นะครับเจอกับคู่ปรับเก่าฉลามเสือ
เยอะแยะครับ ใช่ครับ
นายกเอท่าศาลา
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ เขาก็กำลังดีใช่ครับเขาก็กำลังดีเขาขึ้นมาครับ
เราเคยชนะเข้ามา ไฟนั้น ไฟนั้นชนะยังไงเล่าให้ฟังหน่อยรูปเกม
ก็ได้ลูกขยันครับลูกขยันแล้วก็ลูกเดินครับ
ลูกเดินแต่สูสีมากเลยนะครบยกนี่ออกใครก็ได้เลย
ครับ ใช่ครับสู ออกใครก็ได้ครับครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวเขาใหญ่มากเลยนะ
แล้วใหญ่ใหญ่แล้วก็สูงนะครับ
มันต่อยยากไหม
มันก็ต่อยยากครับ
เหรอ
แต่ว่ามวยทรงนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
ไม่กลัวตรงนี้ไม่กลัวเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เพราะเขาก็เดินพอเดินก็แลกครับชอบแลกครับ ครับ
แล้วเรากลัวตรงไหนอ่ะ
ก็ ฝีมือครับ
ฝีมือ
ใช่ครับ
เล่าไฟล่าสุดให้ฟังหน่อยเจอกับป่าพิภพมันเป็นยังไงรูปเกม
พิภพก็โดนศอกครับแล้วก็เข้าถึงตัวยากครับ
มันเขาจับในตีไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับคุมแขนดีครับ
ไล่แขนดีเนาะ
ใช่ครับไล่แขนดีครับ แล้วก็ถึงตัวยากเลยครับ
ถึงตัวยาก
ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นมวยที่แพ้ทางมวยซ้ายจัดๆนี่จริงไหม
ใช่ครับ
ทำไมมันบังไม่ทันหรือยังไง
บังไม่ค่อยทันครับ
มันเตะมาก็ โดนซี่โครงทุกอันเลยทุกแข้งเลย
<chuckles> ใช่ครับ
ไฟนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะ
แพ้ไม่ได้ครับไฟต์นี้แพ้ไม่ได้
มันรู้สึกกดดันไหมอ่ะ
ก็ไม่กดดันครับเพราะว่าไป เกมกีฬาครับไม่กดดันครับ
คือแพ้นี่ตกรอบเลยนะ
ใช่ครับ
กลับ101เลยนะ
<chuckles> ครับ
ก็ ถ้าชนะก็เข้ารอบ4 คน
ใช่ครับ
ก็ได้ลุ้นแชมป์ปูนเสือ
ใช่ครับ
เราตั้งใจขนาดไหนตั้งเป้าขนาดไหน
ตั้งเป้าก็ถึงแชมป์ครับ <chuckles>
ถึงแชมป์ต้องแชมป์นะ
ครับ
แล้วไฟนี้วางรูปเกมวางแผนเกมการชกยังไงบ้างครับ
ก็ ไปตามเกมนะครับต่อยหมัด
ตามเกมตามเกม
ครับต่อยหมัดสับ
ต่อยเวทไหนอ่ะไฟนี้
121เหมือนเดิมครับใช่ครับ
21 เหมือนเดิม ตอนนี้เกินกี่โลอ่ะได้สอบไหม
ก็ประมาณ3 โล3 โลครึ่งนะครับ
ก็ประมาณนี้ทุกไฟอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เวทเรานะไฟนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต่อยต่ำสุดได้เท่าไหร่
117ครับ16 17ครับ
โอ้โหดูดิ
ถ้ากลางคืนก็116ได้ครับ
16ได้กลางวันไฟนี้121เลย
ครับ ถ้ากลางวันก็17 18ครับ
มันคือมันเป็นมวยรอบอะนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องทำตามกติกาเขา
ใช่ครับ
เล่ารูปหนึ่งมันมีรูปหนึ่งที่หลุดออกมา ไฟที่แล้วต่อยเสร็จ เราไปนั่งหลังรถกระบะมันดราม่าทันทีเลยอ่ะ
ใช่ครับดัง
มันเป็นยังไงทำไมถึงนั่งหลังกระบะ
ก็วันนั้นก็คนนั่งข้างหน้าเต็มแล้วครับก็เลย
<laughs> ก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่ว่าคน อะไรไม่รู้
ชนะนั่งหน้าแพ้นั่งหลังเกี่ยวป่ะ
พี่
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยคนเนี้ยตัวจุดกระแส
ก็อยากให้มันมีประเด็นจริงๆไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแค่ข้างหน้ารถเต็มครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร คือไม่ได้เป็นการโดนทำโทษอะไรทั้งสิ้น
ไม่ครับไม่ครับก็
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะใครมันเอาไปโพสต์วะ
ไม่มี
นี่ไง
หน้าตบยิงเลย
ตัวโพสตบโชว์หน่อย มีคนถามมาว่าแผลเป็นยังไงบ้าง
ไม่ ก็หายดีแล้วครับหาย
แผลตรงไหนแผลตรงไหน
ตรงไหนอะ
ครับหายดีแล้ว ตรงนี้ครับ
อ๋อ
หายดีแล้ว
ยังปูดอยู่ไหม
ปวดครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เจ็บไม่อะไรหรอก
อ่ะเต็มร้อยไฟนี้
เต็มร้อยครับ
แพ้ตกรอบชนะเข้ารอบ4คน
ใช่ครับ
นะครับฝากแฟนคลับดาบดำให้ขอกำลังใจหน่อย
ครับวันอาทิตย์นี้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจนะครับติดตามด้วยครับวันอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับครับ
ไม่ผิดหวังนะ
น้ำหนักตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังเกินอยู่เท่าไหร่
เหรอ
ตั้งแต่มาอยู่ทุกไฟอย่างนี้
เนื้อตัวโคตรดีเลย เปี้ยมาก แสงมันย้อนเหรอ อีทีเด็ดไหม เด็ดไหมเด็ดไหม
เต็มที่ครับ เราชนะมาแล้วก็ชนะเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เราเต็มที่ได้อย่าง